เราจะเอาตัวรอดจาก AI ได้ยังไง
Avery IT Tech Podcast.
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับ Avery IT Tech Podcast กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เราจะเอาตัวรอดจาก AI ได้ยังไง ต้องยอมรับเลยว่าปัจจุบันเนี่ย AI เข้ามามีบทบาทกับชีวิตของเราในทุกๆด้านจริงๆ ไม่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตาม ยังไงก็จะมีผู้ให้บริการที่เราไปขอรับบริการใช้งานกันอยู่แล้วแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแชทบอทระบบตอบรับอัตโนมัติ หรืออื่นๆอีกมากมายสำหรับผู้พัฒนาเองก็มองว่า AI เนี่ยจะเข้ามาแทนบุคคลที่ไม่มีคุณภาพ และทำงานด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล ดังนั้นเนี่ยอาชีพที่สามารถแทนที่ได้เลยก็อาจจะเป็นครูหรืออาจารย์ในระดับเด็กที่โตแล้ว แต่ถ้าเด็กเล็กเนี่ยก็อาจจะต้องการการดูแลเอาใจใส่อยู่ ก็อาจจำเป็นจะต้องมีครูจริงเนี่ยเพื่อมาดูแลตรงนี้ และ AI ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใช้ในการหาข้อมูล การแปลภาษา การวางแผน การค้นคว้าไปจนถึงงานเขียนต่างๆเนี่ย หรืองานวาดงานดนตรีเอง AI ก็สามารถทำได้ดีกว่ามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสาย IT อย่างพวกเราเนี่ย ท่านผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างครับ จะเอาตัวรอดได้ไหม แน่นอนครับ แทนที่ได้และแทนที่ไม่ได้ในหลายๆมุมมอง ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ตอบได้เลยว่าไม่รอด ทั้งงานด้านการออกแบบ policy งานเขียนโปรแกรม งาน Art Design Effect After Effect ล้วนแล้วแต่มี AI เข้ามา เพราะเรากระโดดเข้าสู่ AI Disruptive อย่างเต็มตัว แล้วถ้าไม่อยากตกงานเราจะทำยังไงดี เราเองก็ต้องพัฒนา skill ตัวเองให้เชี่ยวชาญ และความสามารถจะต้องโดดเด่นกว่าคนอื่นในสายงานให้ได้ ไม่งั้นนะครับ ในสายอาชีพใดก็ตามก็จะโดน AI เนี่ย แล้วก็ Auto Robot เนี่ยกลืนเข้าไปหมดในอนาคตอย่างแน่นอน เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือความรู้สึก การเห็นอกเห็นใจ การช่วยเหลือ หรือว่าการเกื้อหนุนกันเนี่ย นั่นเป็นเสน่ห์ของมนุษย์อย่างเรา ถ้าเราเห็นแก่ตัวน้อยลง ช่วยเหลือกันมากขึ้น AI ก็จะเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้งานเสร็จไวขึ้น โดยที่มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยก็ช่วยตรวจสอบการทำงานของระบบเหล่านั้นอีกทางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแพ้ AI เนี่ย เราก็ต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ Avery IT Tech ของเราเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน และเราจะก้าวข้ามให้ทันโลกของ AI ไปด้วยกัน มาตรงนี้แล้วท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับหัวข้อนี้ หรือหากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุย แชร์ข้อมูลกันผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่า IT เนี่ยเป็นเรื่องของเราทุกคนนะครับ อย่าลืมติดตาม Avery IT Tech Podcast ทุกช่องทางกันด้วยนะครับ เราจะนำเสนอและแบ่งปันเรื่องราว IT ที่น่าสนใจให้กับทุกท่านฟังแบบไม่มีเบื่อเลย Avery IT Tech เพราะเรื่อง IT อยู่รอบๆตัวคุณ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Avery IT Tech Podcast.